ประธานวิสาหกิจชุมชนธนาคารหมู่บ้านสระเกศร่วมกับชาวบ้านตลิ่งงามร่วมทอดกฐินสามัคคีวัดสระเกศ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ภายในวัดสระเกศพุทธศาสนิกชนจำนวนมากได้เดินทางมาพร้อมพุ่มที่ประดับไปด้วยเงินจำนวนมากเพื่อมาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2564 โดยภายในงานได้จัดให้มีการคัดกรองด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายผู้เข้าร่วมงาน สำหรับการทอดกฐินสามัคคีของวัดสระเกศในปีนี้นำโดยนางสาววาสนาบรมธนรัตน์ประธานวิสาหกิจชุมชนธนาคารหมู่บ้านสระเกศพร้อมด้วยคณะกรรมการนอกจากนี้ยังมีนายวันชัยเพชรรัตน์ประธานชุมชนบ้านสระเกศสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุยได้ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในอำเภอเกาะสมุยและนอกเกาะสมุยได้เข้าร่วมทำบุญทอดกฐินพร้อมร่วมแห่พุ่มกฐินสามัคคีรอบอุโบสถ จากนั้นนางสาววาสนาบรมธนรัตน์ประธานวิสาหกิจชุมชนธนาคารหมู่บ้านสระเกศประธานฝ่ายฆราวาสได้นำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรกฐินสามัคคี สำหรับผ้าไตรจีวรกฐินที่ได้ถวายในครั้งนี้ทางคณะสงฆ์วัดสระเกศได้มีความเห็นร่วมกันได้มอบผ้าไตรจีวรกฐินสามัคคีในปีนี้ให้แก่พระปริวัติประภาโสโดยคณะสงฆ์ได้ร่วมกับพุทธศาสนิกชนได้กล่าวคำสาธุการพร้อมกันเพื่อแสดงถึงความเห็นชอบถวายผ้าไตรจีวรให้แก่พระปริวัติประภาโสในครั้งนี้สำหรับปัจจัยที่ได้จากการทอดกฐินสามัคคีจำนวน 367,000 บาททางคณะสงฆ์และคณะกรรมการวัดจะได้นำไปบูรณะวัดต่อไป